กาญจนบุรี จัดงานยิ่งใหญ่ ทำเอาเดี้ยงไปตามๆกัน นายกอบต.หนองประดู่ อำเภอเลาขวัญ จัดกิจกรรมสงกรานต์วันครอบครัว งานนี้ใหญ่จริงๆ หากรวมอายุที่ไปร่วมงานแล้วกว่า สองหมื่น ปี ยังมีอายุเกินร้อยปี ไม่ได้ไปร่วมอีกจำนวนมาก งานนี้ผู้สมัครสสเดินทางไปร่วมงานด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลหนองประดู่ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี นายมงคลทองยิ้ม นายกอบต.หนองประดู่ ได้จัดงานเทศกาลสงกรานต์วันครอบครัว มีผู้สูงอายุไปร่วมงานเป็นจำนวนมาก โดยทางอบต.ได้ให้แต่ละตำบล ซึ่งอบต.มีอยู่ สิบสอง ตำบล ได้จัดส่งผู้สูงอายุที่สามารถเดินทางไปร่วมกิจกรรมได้ ตำบลละ สิบสอง คน รวมแล้วกว่า สองร้อยห้าสิบ คน ได้เดินทางไปร่วมงาน โดยกิจกรรมได้จัดให้มีการละเล่น การทายปัญหาอื่นๆมากมาย แก่ผู้สูงอายุ พร้อมของรางวัลติดมือกลับบ้านกันทุกคน เป็นกิจกรรมสร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้สูงอายุเป็นอย่างมาก ซึ่งกว่า สอง ปีที่ทางอบต.หนองประดู่ไม่ได้จัดกิจกรรมเช่นนี้ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยในปีนี้จึงจัดอย่างยิ่งใหญ่ให้กับชุมชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุของตำบลหนองประดู่ มีอยู่เกือบ สองพัน คน มีอายุมากสุดเกิน หนึ่งร้อย ปี ที่ไม่ได้มาร่วมกิจกรรมสงกรานต์ในปีนี้ด้วย แต่ทางอบต.ก็จะจัดสิ่งของไปมอบให้ทุกคนถึงบ้านเช่นกัน นอกจากงานสงกรานต์ ทางอบต.ยังจัดโครงการตัดแว่นตาให้แก่ผู้สูงอายุ รวมถึงการนำพาผู้สูงอายุไปท่องเที่ยวไหว้พระในวัดต่างๆจำนวน เก้า วัดอีกด้วย เพื่อเป็นการกระตุ้นไม่ให้ผู้สูงอายุคิดว่าพวกเขาถูกทอดทิ้ง อาจกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ สำหรับการจัดกิจกรรมสงกรานต์ครั้งนี้ ได้มีผู้สมัครสสเขตสี่เดินทางไปร่วมพบปะประชาชนด้วย หลังจากที่ทางอบต.แจกของรางวัลกับผู้สูงอายุเรียบร้อยแล้ว ได้มีการให้รดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุที่ไปร่วมงาน และในการรดน้ำผู้สูงอายุในครั้งนี้ ทำให้ทั้งผู้สมัครสสและนายกอบต.หนองประดู่ถึงต้องเดี้ยงไปตามๆกัน โดยเฉพาะนายกอบต.ถึงกับเกิดเป็นตะคริว ที่ขาทำให้ก้าวขาไม่ออก ทำให้พนักงานต้องใช้ยานวดเพื่อยืดเส้นอยู่สักพักใหญ่ สาเหตุเนื่องจากการรดน้ำต้องก้มกับลุกอยู่เป็นเวลานานๆกว่าชั่วโมง หลังจากตะคริวได้คลายลงไป ก็ได้เข้าไปรดน้ำให้กับผู้สูงอายุต่อจนครบทุกคน เหตุการณ์จึงผ่านไปได้ด้วยดี ผู้สื่อข่าวได้สอบถามแม่ค้ากล้วยทอดในหมู่บ้าน และประชาชนในพื้นที่อำเภอเลาขวัญ ส่วนใหญ่แล้วบอกเหมือนกันว่า ต้องการเปลี่ยนแปลง และแม่ค้ากล้วยทอดที่ขายอยู่ในหมู่บ้านมานานรายหนึ่ง แจ้งว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ จะเลือกใคร ทั้งชาวบ้านที่สัมผัสกันทุกวัน และทุกคนบอกว่ามีอยู่ในใจหมดแล้ว โดยต้องการเปลี่ยนแปลง เพราะที่ผ่านมานั้น การค้าขายประชาชนเกิดความยากลำบากมาก หากการเลือกตั้งครั้งนี้ก็อยากเปลี่ยนใหม่บ้าง แต่ไม่ขอบอกจะเปลี่ยนเป็นใคร บอกเพียงว่ารอให้ถึงวันเลือกตั้ง แล้วผลออกมาก็จะทราบเลยว่าประชาชนต้องการเปลี่ยนเป็นใคร โอกาสนี้ นายธรรมวิทย์ โพธิ์พิพิธ ผู้สมัคร สส พรรคภูมิใจไทยเขตสี่ได้กล่าวว่า จากการลงพื้นที่พบประชาชนบอกว่า ต้องการเรื่องน้ำเป็นอันดับแรก ต่อมาคือโครงสร้างพื้นฐาน เช่น ถนน ไฟฟ้าส่องสว่าง และปัญหาที่ดินทำกิน เพราะกาญจนบุรี พื้นที่จะเป็นของสปก.พบท.เป็นส่วนใหญ่ หากตนเองสามารถเดินต่อในสภา ก็จะสานต่อที่ตนเองเคยเป็นสสก่อนหน้านี้ หากได้เข้าจะเร่งดำเนินการต่อในทันที ดังนั้น การเลือกตั้งในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ฝากขอให้เลือกพรรคภูมิใจไทย รวมถึงตนเองผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยหมายเลข สี่ เขตเลือกตั้งที่ สี่ ให้เราได้เข้าไปทำงานต่อให้สำเร็จต่อไป การลงสมัครที่ผ่านมากับครั้งนี้แตกต่างกันมาก เพราะการแข่งขันเข้มข้นกว่าครั้งที่ผ่านมา ทั้งในพื้นที่และทั่วประเทศ แต่ขึ้นอยู่กับประชาชน ส่วนตนเองไม่ได้หนักใจอะไร หากประชาชนให้เราไปทำงานต่อ เราก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และทางหัวหน้าพรรค นายอนุทินชาญวรีกูล ได้ฝากให้ช่วยกันดูแลพี่น้องประชาชน เข้าถึงประชาชนให้มากที่สุด พร้อมทั้งให้ประชาชนรับนโยบายของพรรคให้มากที่สุด นายธรรมวิทย์ โพธิ์พิพิธกล่าวทิ้งท้าย
ตั้งแต่เราเริ่มลงพื้นที่นะครับ ด้วยการปราศัยเรื่องนโยบนโยนโยบายพรรคก็ดีเนี่ย แล้วก็ถามพี่น้องประชาชนในในในสิ่งที่ประชาชนต้องการ อันดับแรกเลยก็คือประเด็นในพื้นที่นี้ก็คือเรื่องน้ำ นะครับเรื่องน้ำ อันดับที่สองก็น่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นถนน เป็นไฟส่องแสงไฟแสงสว่างนะครับของพี่น้องประชาชนแล้วก็ประเด็นหลักอีกประเด็นหนึ่งก็คือ น่าจะเป็นเรื่องในเรื่องของที่ดินทำกิน นะครับเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นที่สปก นะครับแล้วก็พปทบางส่วน นะครับเราเรา เราเป็นผู้สมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็อยากจะเก็บ ความเดือดร้อนของประชาชนตรงนี้ ถ้าถึง ถ้าเรามีโอกาสที่จะเดินต่อในสภาผู้แทนราษฎรนะครับก็คงจะเอาเรื่องนี้เข้าไป ทำให้กับพี่น้องประชาชนสานต่อไปจากงวดที่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรงวดที่แล้วนะครับ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรประชาชนบ้าง
ก็วันนี้การเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้น วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้นะครับก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชน ให้ ช่วย สนับสนุนนะครับพรรคภูมิใจไทย ผมธรรมวิทย์ โพธิพิพิธนะครับผู้สมัครในเขตสี่นะครับก็ฝากให้ผมได้ไปทำงานต่อในสภาผู้แทนราษฎรและก็รับใช้พี่น้องประชาชนต่อในอนาคตข้างหน้านะครับก็พวกเรา ทุกคนที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเก่านะครับก็หวังว่า พวกเราคงจะได้เข้าไปทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับในอนาคตข้างหน้า
สมัยนี้กับสมัยที่แล้วสมัยไหนหนักใจมากกว่ากัน
สมัยนี้กับสมัยที่แล้ว การแข่งขันหรือว่า มันก็สมัยนี้น่าจะมีความหนักใจพอสมควรนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าการแข่งขัน
ที่อยู่ก็จะเป็นจากครอบครัวทองยิ้มเป็นนำท่านสจอำเภอทองยิ้มท่านนายกอำเภอทองยิ้ม
เข้มข้น นะครับมีความเข้มข้นพอสมควร กับทุกๆเขต นะครับแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นในในทั้งประเทศเลยก็ว่าได้
โรงไฟฟ้าทั้งสามโรงในพื้นที่ของตำบลหนองประดู่
การแข่งขันการแข่งขัน งวดนี้มีการความเข้มข้นพอสมควร
นะครับวันนี้ก็
นะครับแล้วก็
ได้นำของที่ระลึกมามอบให้กับ
มีการแข่งขันกันสูง นะครับก็เราก็มีความหนักใจพอสมควรแต่ทั้ง
ผู้สูงอายุของตำบลหนองประดู่เนื่องในโอกาส
ทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้
วันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุนะครับ
ไม่ได้หนักใจอะไรกับ ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เราจะเดินต่อไปก็คือรับใช้พี่น้องประชาชนเป็นหลัก
ครับ อันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน
อยู่แล้วนะครับ
หัวหน้าพรรคได้ฝากอะไรมาเป็นพิเศษไหม
ธรรมวิทย์โพธิวิทย์ครับได้มา
ครับ
หัวหน้าพรรคได้ฝากอะไรมาเป็นพิเศษไหมครับ
พบปะพูดคุยกับพวกเรา ขออนุญาตเชิญ่ท่านธรรมวิทย์โพธิวิทย์ครับเชิญด้วยความเคารพครับผม
ทานอนุทินชาญวีรกุลเนี่ย ท่านก็ มีความ
ได้พบปะพูดคุยกับ
ที่จะให้พวกเราเนี่ย ช่วย
ผู้สูงอายุผู้นำชุมชนของตำบลหนองประดู่เนื่องในวัน
ดูแลพี่น้องประชาชนและเข้าถึงประชาชนให้มากที่สุด แล้วก็ให้รับนโยบายของพรรค
สงกรานต์และวันผู้สูงอายุ
ให้พี่น้องประชาชนรับนโยบายของพรรคให้มากที่สุด
นะครับของ ตำบลหนองประดู่ครับซึ่งเรา
นะครับ
ข่าว News24 กาญจนบุรี ปรีชา ไดวาริน รายงาน